สวัสดีครับพวกเรา
LAZ one ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่งาน OREO X BLACKPINK ที่สยามนะ
ครับผม
อ่าก็วันนี้เราก็ต้องขอบคุณด้วยนะทาง Oreo ที่ให้เรามาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มาเป็น
เป็นอีกหนึ่งแขกรับเชิญพิเศษ
แขกรับเชิญพิเศษ
ครับผม
อันนี้รู้สึกดีใจมากเลย
ดีใจมากๆดีใจครับผมเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบแบล็คพิงค์อยู่แล้วอ่าเป็นคนที่ชอบแบล็คพิงค์อยู่แล้วแล้วยิ่งวันเนี้ยตอนแรกเรารู้แล้วแหละว่าจะมีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นแต่ว่า
รู้สึกไงบ้างเราอ่ะ
พอเรารู้สึกว่าเราได้เป็นแขกรับเชิญในงานนี้ด้วยได้มาโชว์ในงานนี้ด้วยเราก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้ที่ได้เหมือนแบบอยู่ในงานเดียวกับเขาเหมือนได้โชว์งานเดียวกับเขาเลยนะครับ
ใช่แต่ที่แบบว่าสำคัญก็คือแบบโอริโอปกติเราจะคุ้นชินกับสีขาวดำ
ใช่
แต่นี่มันเป็นสีชมพูแบบว่าโอ้โหคือมันน่ารักมากๆและที่สำคัญนอกจากจะสวยแล้วรสชาติยังอร่อยอีก
ใช่นะครับผมทุกคนก็คงแบบชินหูกับการบิดชิมครีมจุ่มนมอะไรอย่างนี้นะครับผมเลยว่าต้องมาลองบิดชิมครีมจุ่มนมกับ OREO X BLACKPINK ดูอร่อยมาก
เมื่อกี้ได้กินมา เมื่อกี้ได้กินมาเป็นไงบ้าง อร่อยไหมสองอันนี้
อร่อย
ได้กินมาที่ห้องอร่อย
อร่อย
เออเนื้อเนื้อมีความเป็นสตรอเบอรี่นิดนึง
อ่า
มันแบบว่ามันต่าง มันมีความต่างจากแบบเดิมมากแบบ original แบบเห็นได้ชัด ใช่ แต่ว่าอร่อยมากทั้งทั้งสองอย่างเลย แบบว่าอยากให้ลอง original แล้วก็อยากให้มาลอง OREO X BLACKPINK กันด้วยนะครับ
อ่าแล้วความพิเศษของ OREO X BLACKPINK เนี่ยคือเวลาเราซื้อ product หนึ่งอันใช่ป่ะเขาก็จะมีการสุ่มการ์ดแจกการ์ดด้วยอ่าซึ่งมันจะมีหลายแบบมากๆ
เรียกว่า service แฟนคนที่เป็นแฟนแบล็คพิงค์ด้วย
ใช่นะครับผมอย่างผมเป็นต้น
อ่านี่ด้วยพี่ต้าอู
ใช่แบบก็เหมือนกับว่านอกจากจะได้ริมรสความอร่อยของ
ต้าอูด้วย
Oreo แล้วก็ยังได้รับเก็บของสะสมไปด้วย
ใช่
นี่เห็นอยู่ว่ามีตู้เต่าบินมาร่วมด้วย
อ่า
แสดงว่ามันสามารถซื้อได้ง่ายขึ้นมาก ๆ เลย
อ่าเพราะในนั้นนะมีเมนูโอริโอปั่นด้วย
อ่า
อร่อยมาก
อร่อยมากเพราะกินกันประจำ
ติดติดอ่าแล้วก็จะบอกว่าใครที่ได้มางานวันนี้ที่สยามนะครับ งาน OREO X BLACKPINK เนี่ย อย่าลืมนะถ่ายรูปสวยๆ ใครได้การ์ดแบบดีๆเนี่ย ถ่ายเข้ามาแชร์กันได้นะครับ ในทาง Twitter โดย Hashtag OREO Blackpink
ที เอช
ครับ
ที เอช นั่นแหละ
อ่าครับผม
ขายเก่งมากอ่ะนอกเหนือจากวันนี้มาร่วมงานโอริโอแล้ว วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้ on stage กันห้าคน
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ถือว่า
เป็นความรู้สึกที่คิดถึงตื่นเต้นด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่า
ดีใจด้วยแล้วก็แบบมาได้เจอแฟนคลับแฟนคลับก็รอคอยเหมือนกันที่แบบจะมาแบบครบห้าคนแล้วเปิดปีใหม่เป็นงานแรกที่หลังจากปีใหม่แล้วก็ได้โชว์กันห้าคนเลย
อ่าต้องถามคนนี้ห่างหายไปนานเป็นไง
เป็นไงบ้างครับ
ก็ <laughs> ซ้อมเต้นกันก็จะมีความแบบ เอ๊ะเอ๊ะอะไรนะ
อ่า
เป็นยังไงเพราะว่า สี่ คนนี้ก็จะชินกับการที่แบบไปเปลี่ยนเปลี่ยนบล็อก
เปลี่ยน blocking
ตัวเราเองไปชินกับการยกอก <laughs> มันก็จะแบบเอ้ยต้องปรับเปลี่ยนกันหน่อยแต่ว่าพอเต้นไปสักพักมันเหมือนอะไรแบบเหมือนได้ระลึกความหลัง
อ่า
ซึ่งมันก็ไม่มันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นใช่ไหม
อ่า
แต่ก็รู้สึกหลักๆก็คือดีใจดีกว่าที่ได้กลับมาทำงานกับน้องๆทั้งสี่
ครับผม
ได้เห็นแฟนๆเขามารอเป็นยังไงบ้างคะ บางคนมาตั้งแต่ตีสี่เลยนะรู้หรือเปล่า
โอ้โห โอ้ผมบอกเลยว่าทุกคนแบบสปิริตแบบดีมาก แล้วก็จริงๆ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย แล้วก็ last one วันนี้ก็อยากทำโชว์ออกมาให้เต็มที่นะครับผมมอบความสุขให้ทุกคนให้สมกับที่ทุกคนรอคอยนะครับ
อ่า
ครับผมของผมก็ตื่นเต้น ผมไม่รู้เหมือนกันผมเป็นอะไรเหมือนกัน ตอนตอนแรกแบบปกติปกติจะเจอแฟนๆเยอะอยู่แล้วใช่ไหมแต่แบบวันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบงานอลังการยิ่งใหญ่มากแล้วเราแบบเป็นแฟนโอริโออยู่แล้ว
ใช่
ใช่ครับแล้วพอมาก็ตื่นเต้นครับ ก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุด
แล้วก็งานแรกหลังตอนหลังจากปีใหม่มาด้วย
ใช่ มันด้วยด้วยบรรยากาศที่แบบว่า
ใช่
จัดงานยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เป็นงานแรกหลังจากปีใหม่ เป็นงานแรกที่ขึ้นมา ห้า คนหลังจากที่ห่างหายไปนานด้วย ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนแบบมาให้การต้อนรับพวกเราแบบดีมากๆครับก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง
เมื่อกี้อะไป survey มาวันนี้แฟนๆมากันพันกว่าคนเลยนะ
จริงเหรอครับ
ที่แบบว่ามารอเราอ่ะ เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ใส่แบบชุดอื่นๆ ในแบบว่าทรงผมใหม่แบบนี้ แล้วก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแบบได้เจอแฟนคลับด้วย
ครับ
ก็เลยรู้สึกแบบดีใจนะที่แบบมากันเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับดีใจแล้วก็เราจะเรียกว่าอะไรอ่ะก็อย่างที่เคยบอกไว้ว่าครั้งหนึ่งเราก็อาจจะกลัวว่าแบบเอ้ยวันหนึ่งเราหายไปเนี่ยแฟนคลับจะหายไปหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าเออแฟนคลับเรายังฟังเพลงของเรายังรอการกลับมาการอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาห้าคนอีกก็เลยรู้สึกว่ามากันพันคนเลยมันดีใจนะดีใจมากๆเลยครับ
สำหรับ stage แรกหลังจากที่ห่างหายไปหลายเดือนเนาะวันนี้มีโชว์อะไรจะมามอบความพิเศษให้แฟนๆ
ครับ
ครับผมแน่นอนนะวันนี้เรามีโชว์เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความพิเศษคือเราไม่เคยโชว์เพลงนี้ที่ไหนมาก่อนเลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งส่วนที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราเตรียมมาด้วยงานนี้โดยเฉพาะ ให้งานนี้โดยเฉพาะให้แฟนคลับให้แฟนคลับทุกคนให้ทางโอริโอด้วยครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เหมือนเราจะมีอะไรจะพูดเมื่อกี้
อะไรนะ
ผมลืมไปละ
แล้วตอนนี้เรายังมีเซอร์ไพรส์ด้วยหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ครับผมอย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับผมเพลงไม่ต่อเลยนะของเรา
สิบเอ็ดล้านวิวแล้ว
แล้วนะครับผมก็จะมีเซอร์ไพรส์ตามมา ส่วนเซอร์ไพรส์จะเป็นอะไรก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกับทาง Official นะครับผมเพราะว่าถ้าบอกไปนิดนึงอ่ะไม่ได้ดิมันก็จะไม่พิเศษอ่ะสิ
อีกนิดใจเดียว
ขีดเส้นใต้สองเส้นว่าเร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ย้ำเลย
เร็วมากด้วย
เร็วมากอาจจะมาแบบไม่ทันตั้งตัว
ใช่
ได้สีแดงด้วย
ได้
ใช่ครับผม
อยากให้บอกสารถึงแฟนๆหน่อยที่แบบ support และสนับสนุนเรามาตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ก็อย่างก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยที่ support มาตั้งแต่เรายังเป็นแค่ เป็นแค่คนที่ยังไม่มียังไม่มีชื่อตามหลังว่า last one
เป็นเด็กฝึก
ตั้งแต่เราร้องคำตั้งแต่เราร้องเพลงคำว่า I be your last last one ตั้งแต่เราร้องร้องเพลงโดยที่ไม่มีใครรู้จัก ตั้งแต่ stage แรกจนเรามี stage ของตัวเอง จนเรายังยังใช้ว่า last icon อยู่ จนเราเป็นเดบิวต์เป็น last one จนเรามีซิงเกิลที่ หนึ่ง สอง แล้วเป็นซิงเกิลที่มี สิบ ล้านวิว ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยที่ support พวกเรามาแล้วก็เชื่อในตัวพวกเรานะครับ ยังไงก็ฝากเราต่อๆไปด้วยนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าคุณเป็นเลเซอร์เป็นแสงนำทางของเรา มันทำให้เรามีคุณค่ามีพลังในการใช้ชีวิตต่อๆไป เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่เป็นศิลปินที่พวกคุณรักเป็น last one ของพวกคุณแบบนี้ตลอดไปเลยครับ
ไม่
น่าเช
เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ insert เนาะ
โอเคครับ
ครับ